ใบคนละคำพร้อมแล้ว เริ่มครับ
รูด ขึ้น
ซิป
10ถูกต้อง
แผ่น บัง
โรตี
สัตว์ คอ
ยาว
ยีราฟครับ
ยีราฟ
ปัด ขน
ตา
มาสคาร่า
มาสคาร่ารู้ได้ไง
อ้วน
ซูโม่
ซูโม่เก่งมาก
ปู นั่ง
กิน
สาร
ข้าม
ข้ามไปฮะ
กรอบหนม
หนัง
ป๊อปคอร์น
ดีด สาย
คอร์ด
กีตาร์
กีตาร์
เหนียว กล่อง
จก
ข้าว
กระติบ
อันนี้ยากอะข้าม
ข้ามไปครับ
เรามีสิ่งข้ามไหม เจาะ เครื่อง
สว่าน
ครับ หมดเวลา โอ้โห มีหลายอันที่ข้ามไปไออันที่ข้ามมีลาวา ลาวาเราจะว่ายังไงอะ
ลาวา
มันต้องคนแรกภู
เขาไฟ
เขาไฟ
ลาวาเนี่ยง่ายมากทำไมไม่ใบ้กันอะ
อันไหนอะ
น้ำพุ่งเปียกจบเลย
น้ำพุ่งเปียก
พุ่งเปียก
3 คำนะฮะ สงสารคุณต่ายจังเลยอะ